ช่วงนี้นะคะอย่างที่เราทราบกันค่ะว่าก่อนหน้านี้มีเหตุการณ์การปะทะกัน
ค่ะ
ระหว่างชายแดนไทยกับกัมพูชานะคะซึ่งก็ต้องบอกว่า สร้างความวิตกกังวลแล้วก็สร้างความเสียใจให้กับใครหลายๆคนนะคะพอหลังจากนี้พอเหตุการณ์สงบเนี่ยเขาก็จะมีการช่วยเหลือในด้านต่างๆค่ะแล้วก็มีการฮีลใจด้วยนะคะซึ่งทางวัฒนธรรมจังหวัดสุรินทร์ค่ะเขาได้จัดโครงการพลังใจไร้พรมแดนฮีลใจชายแดนด้วยศรัทธาครั้งที่หนึ่งสร้างขวัญและกำลังใจฟื้นฟูจิตใจและเยียวยาผู้ได้รับผลกระทบจากเหตุการณ์ชายแดนไทยกัมพูชาค่ะนางอารีป้องศรีดาวัฒนธรรมจังหวัดสุรินทร์ค่ะก็ได้เปิดเผยว่าสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดสุรินทร์ได้จัดกิจกรรมโครงการพลังใจไร้พรมแดนฮีลใจชายแดนด้วยศรัทธาเพื่อสร้างขวัญและกำลังใจฟื้นฟูจิตใจและเยียวยาผู้ที่ได้รับผลกระทบจากเหตุการณ์ประทะบริเวณชายแดนไทยกัมพูชาค่ะผ่านกิจกรรมทางศาสนาและศิลปะวัฒนธรรมณวัดเทพสุรินทร์ตำบลในเมืองอำเภอเมืองสุรินทร์ค่ะโดยมีนายวสันต์ชิงชนะรองผู้ว่าราชการจังหวัดสุรินทร์เป็นประธานในพิธีกิจกรรมค่ะก็ประกอบไปด้วยพิธีทางศาสนาสร้างขวัญกำลังใจโดยพระสงฆ์สามสิบรูปเจริญพระพุทธมนต์เพื่อความเป็นสิริมงคลนั่นเองค่ะ
อืมค่ะ ในส่วนของทางศูนย์อำนวยการจิตอาสาพระราชทานจังหวัดศรีสะเกษผู้ว่าราชการจังหวัดศรีสะเกษนายอำเภอกันทรลักษณ์ได้ลงพื้นที่ค่ะเยี่ยมให้กำลังใจกับพี่น้องประชาชนที่ได้รับผลกระทบนะคะจากสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชาและติดตามการซ่อมแซมบ้านพร้อมทั้งให้กำลังใจช่างจิตอาสาสร้างบ้านและทีมช่างจิตอาสานักศึกษาอาชีวศึกษาวิทยาลัยเทคนิคกันทรลักษณ์ผู้นำชุมชนประชาชนจิตอาสาและหน่วยงานภาครัฐภาคเอกชนที่ระดมกำลังทำงานในการช่วยกันซ่อมแซมบ้านนะคะให้กับประชาชนผู้ประสบภัยจากสถานการณ์ในครั้งนี้ค่ะทางศูนย์อำนวยการจิตอาสาพระราชทานจังหวัดอุบลราชธานีรวมทั้งท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานีหน่วยงานในจิตในพื้นที่นะคะแล้วก็รวมถึงหน่วยงานจิตอาสา เก้าศูนย์สี่ และจิตอาสาพระราชทานเยี่ยมให้กำลังใจประชาชนผู้อพยพชายแดนไทยกัมพูชาและติดตามเร่งรัดการซ่อมแซมบ้านเรือนประชาชนที่ได้รับความเสียหายจากเหตุการณ์สู้รบชายแดนไทยกัมพูชา ณ อำเภอเดชอุดมและอำเภอน้ำยืนจังหวัดอุบลราชธานีค่ะในเรื่องของการดูแลผู้อพยพนะคะได้มีการอำนวยความสะดวกประชาชนจากพื้นที่เสี่ยงภัยไปยังพื้นที่รวบรวมพลเรือน ห้าศูนย์ ในพื้นที่จังหวัดอุบลราชธานี หนึ่งศูนย์ เจ็ดสิบแปด คน และก็ในพื้นที่นะคะของทางจังหวัดสุรินทร์ สี่ศูนย์ สี่ร้อยแปดสิบแปด คน ซึ่งปัจจุบันค่ะก็มียอดรวมอยู่ที่ ห้าร้อยหกสิบหก คนนะคะเนื่องจากมีความวิตกกังวลทั้งในส่วนของทางฝ่ายปกครองค่ะก็ได้มีการจัดชุดรักษาความปลอดภัยหมู่บ้านเข้าดูแลพื้นที่บ้านเรือนของประชาชนกันอย่างต่อเนื่องค่ะ